สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ซึ่งจะมีผลในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนาะในส่วนนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟคือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูหรือจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์วันอาทิตย์มันก็จะกว้างนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปค่ะ อะไรที่ดีๆก็น้อมรับไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ ในส่วนนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกๆท่านผ่านหน้าไพ่ อะไรที่เป็นคำแนะนำทางด้านดี หรือคุณสามารถลองไปปรับไปใช้ได้ ผ่านหน้าไพ่ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ในการทำนายของเราค่ะ จะแบ่งเป็นสาม part อย่างชัดเจนเลย part แรกจะเป็น part ของคนโสด part ที่สองจะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ และ part สุดท้ายจะเป็น part ของคนมีคู่ ในที่นี้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์หัวใจสองดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีไป ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังคำทำนายกันดีกว่านะคะ ในส่วนของคนโสดค่ะ part แรกเป็น part ของคนโสด เดี๋ยวเรามาเช็คดูนิดนึงนะคะว่าคนโสดช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในส่วนของความเป็นธาตุไฟนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นไพ่สองสองไม้เท้าเนาะสองไม้เท้าสองดาบเลยนะ สองไม้เท้าสองดาบมันมีนัยยะสำคัญหนึ่งนะคะ มันมีประโยคนึงเป็นนัยยะสำคัญนะคะของความเป็นธาตุไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอสองไม้เท้าสองดาบเนี่ยเหมือนคุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ว่ามีการลังเลเกิดขึ้นนะคะ แถมมาเจอ Temperance อีกนะคะ แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งถูกเทหรืออาจจะถูกเทใครมานะคะ มันก็เลยอยู่ในสถานการณ์ของคนโสดก็ได้นะคะ เหมือนคุณเพิ่งโดนโดนเทหรือคุณเพิ่งมาเทใครมาเนาะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่า เอ่อช่วงนี้ไม่จอยหรือว่าไม่อินเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะในส่วนของความเป็นธาตุไฟนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ความเป็นธาตุไฟค่ะ ดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกมันเป็นแปดถ้วยเลยนะ แต่ว่ายังดีที่ว่าตามมาด้วยเอ่อหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วปิดจบด้วยหนึ่งถ้วย นั่นหมายความว่าคุณยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงครึ่งเดือนหลังอยู่ แต่ถ้าถามว่าคุณเปิดใจไหม ตัวคุณเองยังไม่เปิดใจนะคะ เพราะคุณอาจจะยังลืมสถานการณ์หรือความสัมพันธ์เก่าๆไม่ได้ เช่น บางผู้บางคนเนี่ยนะคะ บางคนเนาะสำหรับคนโสดความเป็นธาตุไฟเนี่ยโบแอบเห็นในลักษณะของความเป็นคนที่ยังยังยึดติดนะคะกับความสัมพันธ์เก่าๆในลักษณะของการที่ คุณอาจจะเดินหนีเขามานะคะทิ้งเขามาหรือว่า คุณอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่มันบีบบังคับให้คุณต้องเดินออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณมองความรักในในแง่ที่มันแบบเออเป็นเป็นแง่ลบนิดนึงซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ผิดปกติใดๆเพราะคนเรามันก็ต้อง save หัวใจตัวเองถูกต้องไหม ทีเนี้ยสิ่งที่หน้าไพ่บอกในช่วงเดือนเอ่อครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมอะค่ะสำหรับคนโสดนะโบมองว่าคุณจะไม่ joy กับความรักอืมอาจจะไม่ joy กับความรักอาจจะไม่อาจจะไม่รู้สึกพิเศษกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ได้มองใครเลยก็ได้รู้สึกอยากอยู่คนเดียวอ่ะอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขปะอยากแบบเออไปทำงานกลับมามานอนเออไม่พร้อมที่จะเอาใจใครไม่พร้อมที่จะ take care ใครไม่พร้อมที่จะวิ่งตามใครนะคะใครพร้อมที่จะเข้าหาคุณอ่ะคุณคุณคุณก็พร้อมที่จะคุยแต่คุณไม่ take care ใครนะคุณไม่วิ่งตามใครนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทรงประมาณนี้มากกว่ายังไงก็ได้เป็นทรงยังไงก็ได้จะเข้ามาใครจะอยู่ก็ขอบใจใครจะไปก็ขอบคุณเออคำนี้นะเหมาะกับคุณนะคะสำหรับความเป็นธาตุไฟสำหรับชาวชาวธาตุไฟที่เป็นคนโสดนะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมถามว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมไพ่ขึ้น Strength เนี่ยแอบตามไปด้วยไพ่ธาตุไฟแบบคุณนะคะแบบห้าไม้เท้าแล้วตามด้วยสามไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟเหมือนคุณนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะแล้วก็มีพลังงานของความเป็นธนูความเป็นมังกรนะคะ บอกว่าคุณอาจจะ อาจจะยังไม่ได้เจอใครในช่วงนี้ที่ที่รู้สึกพิเศษอะนะแต่ถ้าถามว่ามีคนอยากเข้ามาไหมมีนะมีคนอยากเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาอ่าเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะอาจจะเป็นคนที่อ่าอยู่ไกลจากคุณนะคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากคุยกับคนใกล้ๆตัวรู้สึกแบบ อยากจะหายไปจากคนที่อยู่ใกล้ๆตัวนะอยากจะไปคุยกับเปิดใจเออไม่เชิงไม่เชิงว่าเปิดใจอยากจะไปศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะอยากมีเพื่อนแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไกลๆคุณบ้างคุณอยากรู้จักคนที่ไม่รู้จักคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่โบบอกว่ามีความเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะอ่าเหมือนคุณนี่แหละนะเป็นคนมีเสน่ห์แหละอืม แต่ก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะสำหรับความเป็นธาตุไฟ โบแอบเห็นว่าคุณอาจจะอาจจะเป็นคนที่แบบพูดแรงๆนะตรงๆนะพูดแรงๆตรงๆไม่จะคบก็คบไม่คบก็ไม่คบอะไรอย่างเงี้ยเออมันเลยทำให้บางครั้งบางทีคนที่อาจจะพลาดโอกาสที่ดีๆจากคนที่ดีๆไปก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำนะคะสำหรับคนโสดนิดนึง ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุไฟเอ่ยไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟ <coughs> ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ที่แนะนำค่อนข้างบอกนะช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกแบบอย่างที่โบบอกอะเนาะคุณอาจจะอยากแบบอยากทำงานหาเงินอยากนอนให้มันเต็มอิ่มเอออยากนอนให้มันเต็มอิ่มรู้สึกว่าคนที่คนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณเท่านั้นคุณไม่พร้อมที่จะไปเอาใจใครเออคุณไม่พร้อมที่จะไป take care ใครเข้ามาหาคุณได้แต่ต้องเข้ามา feel เพื่อนเพราะฉะนั้นลองดูนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ใครที่คุณหันหันหันหลังมาแล้วยังอยู่ตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ คิดดีหวังดีกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้คุณพลังงานคุณอาจจะอินดี้นิดนึงแหละ แต่ก็แต่ก็พอเข้าใจได้สำหรับคนที่เข้าเข้าเข้ามาเป็นชาวสองหรือคุณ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 ที่เป็นธาตุไฟเองก็ดีนะคะ คุณอินดี้แหละ อืม อยากให้คนเอาใจคุณแหละ อืม นะ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะเจอคนในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน มันก็เลยนะ ก็เลยบอกว่า อยากจะแนะนำมาค่ะว่าถ้าสมมุติว่ามีมีมีในลักษณะของคนที่คนที่เข้ามาแล้วอะก็ ก็ก็เรามาระวังว่าจะเสียเขาไปเชิงที่แบบเออเราอาจจะพูดแบบไม่ดีพูดไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขาหายไปจากชีวิตเราก็ได้ เพราะฉะนั้น keep ไว้นะคะความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะเพื่อนและเป็น safe zone อะ keep ไว้ก่อนก็ได้เนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความเป็นธาตุไฟทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาต move กันไปต่อนะคะที่สถานะความสัมพันธ์ของคนที่ เป็นคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะปะในส่วนนี้ค่ะสำหรับชาวธาตุไฟที่เป็นคนโสดเนี่ยถ้าอยากจะมาดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะปะไหนขอดูสถานะความสัมพันธ์นะคะของคนคุยไม่ชัดเจนของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกันหน่อยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุไฟเองนะคะหรือคุณเป็นชาวสองธาตุไฟเองดี ก็ ก็ดีแหละนะถ้ามาฟังก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะนะวันนี้อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะเพราะว่า ยังไม่ยังไม่หายจากอาการเจ็บคอสักเท่าไหร่นะ ธาตุไฟค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรไพ่ใบแรกขึ้น Strength เลยนะคะไพ่ใบที่สองขึ้น Temperance นะคะ ไพ่ใบที่สามค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้โบแอบเห็นคนที่รู้สึกนอยๆตัวเองไหมคุณคงรู้สึกว่าตัวเองแบบ กลับสู่โหมดของการฮิวตัวเองอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนตัวคุณเองกำลังเจอคนที่คนที่เขา คนที่เขาต่างจากคุณน่ะคนที่เขาแบบดื้อมากเออคนที่เขาแบบ อินดี้มากคนที่เขาแบบต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างที่มาต่างครอบครัวอะไรจากคุณอย่างเงี้ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณคุณคุณทำงานในความสัมพันธ์มามากพอแล้วแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยคุณก็เลยอยากกลับสู่โหมดของคนที่ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ต้องการเขานะคะแต่ว่ามาฮีลใจตัวเองอืมไม่ไม่อยากวิ่งตามใครและไม่อยากเดินตามใครแล้วเหนื่อยอยากฮีลใจตัวเองนะคะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้มากกว่าไม่อยากไปสู้รบปรบมือกับใครไม่อยากไปแข่งขันกับใครไม่อยากไปเอาชนะใครอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนสิงหาคมกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะพลังงานเป็นควีนเหรียญว้าวพลังงานดีนะคะนะเมษสิงห์ธนูพลังงานคุณดีนะ เอ่อครึ่งเดือนหลังเนี่ยโบแอบเห็นว่าตัวของคุณเองนะคะสำหรับความเป็นเมษสิงห์ธนูนะหลายๆคนนี้อาจจะกำลังดีลกับพวกราศีกันอยู่ได้นะราศีกันราศีมีนอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่ชัดเจนเลยว่าคุณเอง ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนคนนี้อยู่นะคะสำหรับคนคุยคนนี้นะ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้อยู่ มีความมั่นคงอยู่ มีความ ปรารถนาดีให้เขาอยู่นะ มีความรักอยู่พูดง่ายๆก็รักแหละนะ <laughs> ก็รักแหละ แต่แต่เหนื่อยอ่ะ เออ ก็รักแหละ แต่เหนื่อย ก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้แล้ว เพราะทำมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้แล้ว รอ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ รอให้เขา take action บ้างนะคะ รอให้เขามาเปิดเผยบ้าง เออ เราก็ไม่ได้อยากเป็นคนในความลับ หรือเราก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้รู้กันแค่สองคนหรอก ก็อยากให้เขาแบบ เอ่อ enjoy นะคะ กับเราบ้างนะคะ เข้ามาให้ความสำคัญกับเราบ้าง เป็นสถานการณ์ของคนรอนะคะ รอ รู้วิ่งตามเหนื่อยแล้วหยุดพักอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคุณกำลังดีลอยู่กับใครคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เป็นธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ เมษสิงห์ธนูเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย มิถุนตุลกุมได้นะคะ ราศีพฤษภได้นะคะ อืม พฤษภกันอย่างเงี้ย เออ พฤษภกันมีนอย่างเงี้ย กุมเงี้ย มิถุนตุลเงี้ย เมษสิงห์ธนู เลขท้ายแบบจะเออเลขท้ายแบบประจำตัวประชาชนรู้วันที่เกิดเนี่ยนะคะ ติดเลขสี่เยอะๆ เลขหนึ่งเยอะๆ เลขสองเยอะๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเลขเบิ้ลในชีวิตก็ได้ เช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ประมาณนี้ นะคะ หรือมีเลข เลข เลขที่เป็นเลขเบิ้ลๆนะคะ ในชีวิตค่อนข้างเยอะ คนคนนี้ถ้าถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง สิ่งแรกที่เห็นผ่านหน้าไพ่ นะคะ ด้วยความเป็นสี่ไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณได้นะ ในกรณีที่เขาเป็นเพศเดียวกันกับคุณนะคะ บอกว่าเขารู้ใจคุณในระดับหนึ่ง แต่ แต่มันเป็นส่วนน้อยนะ มันเป็นส่วนน้อย แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนต่างเพศนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบเออมีความรู้ซึ้งกันแบบเชิงชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย หรือชอบพอกันคุยกันคบหาดูใจกันอยู่ สิ่งที่ไพ่บอกว่า สิ่งที่ไพ่บอกคือเขาพร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะ ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาอยากจะ อยากจะให้คุณ ให้คุณไปทบทวนให้ดีๆว่า คุณมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือเปล่า ที่คุณ ที่คุณรู้จักเขา อืม เหมือนเขาอาจจะนิ่งเงียบไป หายไป หรือเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเหมือนเมื่อก่อน เพราะเขาเองกำลังทำบางสิ่งบางอย่างแสดงออก ซึ่งความชัดเจนในนั้นว่า คุณรับได้คุณก็รับนะ ในความเป็นตัวตนของเขาแบบเนี้ย นะ เขาจะไม่เปลี่ยนไม่อะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณรับไม่ได้ เขาก็ยินดีที่จะปล่อยคุณไปเช่นเดียวกัน นะ แต่โบมองว่าเขาเขายังแอบส่องแอบดูแอบตามพฤติกรรมของคุณอยู่นะ เขายังมีความรู้สึกว่าอยากรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งไปไม่เหมือนเดิมอะเนาะ อย่างที่โบบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์มามากพอแล้วแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณนิ่ง นะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกสงสัย เขาก็เลยกลับมาส่องคุณแทนเนาะก็เป็นไปได้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเอ่อคำแนะนำกันหน่อยไหมทุกคนดวงในครั้งนี้เป็นเป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันเนาะจริงๆแล้วว่าไพ่ในชุดนี้มันมันแอบไปโฟกัสที่หนักๆเลยนะหนักๆของคนที่เป็นในในส่วนของราศีสิงห์แล้วก็ราศีเมษนะราศีธนูเนี่ย ดูจะเป็นราศีที่ คนคุยนะราศีธนูจะดูเป็นราศีที่สมหวังที่สุด <laughs> เมษเมษกับสิงห์เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ เออ เหนื่อยเออเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะคะประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำค่ะไพ่แนะนำไพ่แนะนำอยากบอกอะไรคะ ไพ่แนะนำอยากบอกอะไรชาวธาตุไฟคะไพ่แนะนำบอกว่าธาตุไฟเนี่ยช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะ เอออารมณ์ร้อนพูดอะไรแบบพูดแบบตัดขาดความสัมพันธ์ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าณวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยคุณก็แค่นิ่งแล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็ถอยออกมานิดนึงไม่ต้องไปพูดอะไรที่มันแบบบาดจิตบาดใจกันเยอะนะคะมันจะกลายเป็นแบบจากคนที่แบบคุยคุยกันดีๆแล้วมันเดี๋ยวมันจะเกลียดกันมันจะเอาชนะกันไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะทีเนี้ยไพ่แอบบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้หลายๆคนอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางลักทางเลือกหรือความรักที่ ปิดบังซ่อนเร้นซึ่งบางคนมีคู่แล้วอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้เพราะไพ่มันเป็น The Lover เนาะแล้วมันก็มีเอ่อ เอ่อ The High Prince ขึ้นมาซึ่ง หลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่คบซ้อนนะคะคบซ้อน โบว่าคนที่คบซ้อนในที่นี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝั่งคุณ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังคิดว่าคุณตัดความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ นะไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไปพูดอะไรที่มันทิ่มแทงใจกันแค่นั้นเองนะคะแล้วมันจะดีขึ้นนะเพราะดูเหมือนกับว่าเขาก็ยังเขาก็ยังอยากจะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่อ่ะเขาไม่อยากตัดคุณหรอกอืมนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะในส่วนนี้ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่อยากจะเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะค่าดูเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะประเดี๋ยวเราขออนุญาต move กันไปต่อค่ะที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะสำหรับชาวธาตุไฟกันค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะสำหรับชาวธาตุไฟคนมีคู่ ดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุไฟเองก็ดี หรือเป็นชาวสองชาวธาตุไฟเองก็ดีเนาะ ก็ไม่เอาไปอิน ไม่เอาไปนอย ไม่เอาไปดราม่ากันนะคะ ในขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนั่นหมายความว่าคุณปล่อยค่ะ คุณปล่อยให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ครึ่งเดือนแรกของสิงหาคม ให้มันเป็นเรื่องที่ เป็นกฎธรรมชาติ <laughs> นะ ดูเหมือนกับว่าคุณอยากจะ ให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีแหละ แต่ดันไปพูดอะไรที่มันจี้ใจกันและกันนะคะ มันเลยทำให้ตัวของคุณกลับมาอยู่ในโหมดของคนที่จะต้องมาทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากคำพูดที่คุณพูดไป หรือการกระทำที่คุณได้แสดงออกไป มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้มีการไม่เข้าใจกัน หรือมีการสื่อสารที่ไม่ตรงใจกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ไพ่เดทขึ้นใบแรกเลย อุ้ย ไพ่เดทขึ้นใบแรกเลย แล้วใบที่สองล่ะ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นก็ได้เนาะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ตามด้วยเก้าถ้วยนะคะ อืม บอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้มา อืม คุณอาจจะไปต่อ ไปต่อ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดๆมานะ มันมีการไปต่อ ไปต่อแบบไหนไม่รู้ ไปต่อแบบที่ตัวของคุณเองก็ยังไม่รู้ว่า ข้างหน้าเป็นอย่างไรนะคะ แต่สิ่งที่โบรู้สึกได้นะ คุณจะได้รับอิสรภาพบางอย่างกลับคืนมา เช่น ถ้าสมมุติว่าคุณมีทะเบียนสมรสนะคะ แล้วไปอยู่ในช่วงของปัญหาหรือความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ถ้าสมมุติว่าคุณแบบจะขอหย่านะคะ คุณจะได้สิทธินั้น นะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณ มีพันธนาการพันธหนี้สินร่วมกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เคลียร์นะคะ แล้วก็ได้ตกลงนะคะว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ยอมตกลง ยอมคุย ยอมเคลียร์ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ <coughs> มันเป็นสถานการณ์ของการที่คุณหรือเขาไปเจอปัญหาเรื่องของความรักสามเศร้า มีความลับปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่เจ้าชู้ แต่ไพ่มันไปโฟกัสที่ตัวคุณนะ <laughs> ไพ่มันไปโฟกัสที่ตัวคุณนะ อืม อาจจะหมายความว่า <coughs> ขออภัยค่ะ อาจจะหมายความว่า คุณอาจจะ ปรับตัว คุณหรือเขานะที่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 ทำเอ่อที่ที่เป็นเป็นผู้กระทำอะค่ะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะกลับตัวกลับใจนะคะเป็นคนดีเหมือนเดิมนะไปเคลียร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องของความหึงหวงเลยเข้ามาด้วยอะมีเรื่องของสถานการณ์ที่มันเป็นแบบปิดบังซ่อนเร้นกันด้วยอะ อืมเพราะมันเปิดเปิดเดทแล้วก็จบด้วย High Priestess อะหลายๆคนในที่เนี้ยถ้าเจอไพ่ในแนวเนี้ยมีแนวโน้มที่จะเดินออกจากกันด้วยซ้ำนะคะหรือมีแนวโน้มที่อย่างที่โบบอกว่าคุณอาจจะได้รับอิสรภาพนะคะบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดว่าคุณรออยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคู่กรณีในเคสเนี้ยก็ ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่า มันเป็นดวงรวมนะทุกคนมันเป็นดวงรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไหนขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ของคุณเนาะมันเป็นแบบนี้แล้วคู่กรณีของคุณล่ะเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงแล้วคนคนนี้เขาคือใครนะคะ คนคนนี้เขาคือใครเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนราศีพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูได้นะคะ อืมมิถุนตุลกุม ควีนดาบเลยนะ Oh my god มีนกรกฎพิจิกได้นะคะเมษสิงห์ธนูได้นะคะมิถุนตุลกุมได้นะคะกันก็ได้เช่นเดียวกันพฤษภก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวเลขนะคะในวันที่เกิดของเขาค่ะอาจจะติดเลขเจ็ดเยอะๆนะคะเลขหกเยอะๆนะคะเลขหนึ่งเยอะๆเช่นเกิดวันที่หนึ่งวันที่เจ็ดวันที่หก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก สามสิบเจ็ดเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะติดชุดตัวเลขนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ โบว่าหลายๆคนในที่เนี้ยคนนอกมีส่วน คนนอกคนอื่นมีส่วน คนในครอบครัวมีส่วนนะคะกับปัญหาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะอะไรเพราะบางผู้บางคนไม่ตัวคุณและก็ตัวเขาอะเหมือนแสดงจุดยืนอะไรบางอย่างกันขึ้นมาแล้วมันเลยทำให้ตัวของเขาเองนะตอนนี้เขารู้สึกว่าปัญหาในความสัมพันธ์คือ บุคคลที่สามคนอื่นหรือคนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยอยากเคลียร์ อยากตัดจบอยากจบอะถ้าพูดง่ายๆอะอืมอยากจบแต่ลึกๆแล้วถ้า ถ้ามีการทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ถามว่าเขาจะให้อภัยคุณไหมถ้าคุณยอมรับในสิ่งที่คุณทำผิดเขาจะให้อภัย นะคะให้อภัยแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม อาจจะอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม แต่ยังมีความเป็นห่วง มีความปรารถนาดีเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นหลายๆคนในที่นี้ต่อต่อให้ทะเลาะกันหรืออะไรใดๆกันนะ มันอาจจะกลับมา มาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ได้เนาะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune มันขึ้น นั่นหมายความว่าหลายๆคนอ่ะมีมีในลักษณะของการแบบเอ่อ move on เป็นวงกลมกันหลายรอบแล้วก็มีนะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนคนมีคู่นะ แต่โบว่าในส่วนนี้เขายังยังมีความรู้สึกว่า เขา เขายังอยากเอาชนะนะ อยากเอาชนะตัวเองอยู่ เขากลัวที่จะเสียคุณอยู่ นะคะธาตุไฟเขาเขาเขายังมีความรู้สึกว่ากลัวที่จะเสียคุณอยู่ นะคะ ทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อย ทุกคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูในส่วนนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะ ดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมค่ะ อยากให้เป็นดวงของคุณเองโบแนะนำให้คุณมาดูกันเป็นการส่วนตัว โดยการนำวันเดือนปีเกิดของคุณหรือคู่กรณีของคุณค่ะ มาดูกันเป็นการส่วนตัวมาเช็คได้ค่ะ ว่าคุณกับเขาคือคู่กันไหม เป็นคู่กันในลักษณะไหน และความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร รวมทั้งอยากจะรู้เขารู้เราด้วยการเจาะลึกหรือลงดีเทลเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความรู้สึกหรือสถานการณ์ถัดไป แนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมานะคะ เคสด่วนโบรับวันละหนึ่งท่านนะคะ เคสด่วนแบบโทรคุยหรือวิดีโอคอลแบบไม่จำกัดคำถามภายใน สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะนะ จะอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า หรือเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งเก้าเก้า นะคะแต่ละวันเนี่ยก็จะรับแค่ เคสตามตารางคิวนะคะ ตามตารางคิวก็จะแค่รับแค่ช่วงกลางคืนเนาะ ช่วงกลางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบเออถ้าแบบโบไม่ได้ติดงานด่วนหรืออะไรใดๆโบก็สามารถดูให้ได้ก็ลองมาดิวกันก่อน แต่ต้องเป็นหลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไป หรือถ้านอกเหนือตารางเวลาก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของเคสด่วนเนาะ อันไหนขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนมีคู่คะ คนมีคู่ไพ่ใบแรกขึ้น The Star นะคะ คุณยัง คุณยัง คุณยังแอบดูกันอยู่เลย คุณไม่จบกันจริงๆหรอกค่ะ หลายๆคนในที่เนี้ยโบว่าอาจจะทะเลาะกันเรื่อง เรื่องของการแบบ เอ่อ เรื่องลูกเรื่องบุตรนะคะ เรื่องคนนอก เรื่องคนนอก เรื่องความต่างนะ ความคิดต่างกัน ทัศนคติ เอ่อ ทัศนคติที่ต่างกัน อีกคนนึงแบบเป็น introvert จ๋าๆอะไรอย่างงี้ คุณอาจจะดีลกับพวกธาตุดินที่แบบเป็น introvert จ๋าๆ ราศีเมถุนที่เข้า เข้าสังคมจ๋าๆอะไรแบบเนี้ยนะ มันก็เลยเป็น เป็นความไม่เข้าใจกัน จับผิดคิดลบหึงหวงกัน แล้วก็ การทำงานในความสัมพันธ์ที่มันมันปล่อยมันปล่อยเบลอเกินไปนะคะปล่อยเบลอเกินไปปล่อยเบลอมานานและพอถึงเวลาที่จะต้องแบบ จริงจังแบบพูดอะไรจริงจังเข้ามันก็เลยแบบเหมือนแบบเหมือนถูกบีบบังคับอะเหมือนฝั่งเขาหรือฝั่งเราถูกบีบบังคับจนทำให้มีปากมีเสียงกันเพราะฉะนั้นมันจะมีการเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์ทางด้านดีอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะค่อยๆคุยค่ะค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์การพูดการสื่อสารที่สม่ำเสมอทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้นนะคะก็ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะในส่วนของคำทำนายของความเป็นราศีเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุไฟทุกคนก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับการ Subscribe กันทุกช่องทางค่ะบ๊ายบายค่ะ